เฮ้ยเดี๋ยวมากแดงนั่นเองนี่มากแดงๆต้นแดงลง
เนาะอันนี้ก็สิเป็นอ่าคลอง downstream เนาะหรือว่าคลองอ่าที่ต่อเอาน้ำเนาะเอาน้ำจากอ่างนั่นแหละท่านผู้ชมเอ้ยลงมาใส่ใส่กับอันนะหัวเขื่อนเนาะเพิ่นจะเจาะผ่านลงภูหั้นไปหาตัวเขื่อนหั้นเนาะท่านผู้ชมแม่นนะเพิ่นจะผ่านคลองตัวนี้แหละสวัสดีท่านผู้ชมพบกับบ่าวเตียงคำนากายเนาะมื้อนี้บ่าวเตียงคำก็บ่ได้ไปไสอีกเช่นเคยเนาะก็เนื่องจากว่าพยาธิโควิดระบาดนี่แหละบ่าวเตียงคำก็บ่ได้ออกจากบ้านจากเฮือนไปไสเนาะมื้อนี้บ่าวเตียงคำจึงอ่าพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งภาพบรรยากาศในตัวเมืองของบ่าวเตียงคำนี่แหละให้ทั่วๆเนาะเพื่อให้ท่านผู้ชมหันได้เบิ่งได้ชมนำกันว่าเมืองของบ่าวเตียงคำอยู่นี่เป็นจังไดเนาะไว้โควิดจางแล้วบ่าวเตียงคำจะพาเลาะเบิ่งภาพวิถีชีวิตอยู่ในของเขตชนบทอีกเนาะท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้แม่นติดตามรับชมภาพบรรยากาศอ่าของเมืองนากายของบ่าวเตียงคำไปก่อนเนาะขอเชิญท่านผู้ชมติดตามรับชมไปพร้อมๆกับบ่าวเตียงคำได้เลยเนาะอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศยามแลงของเมืองนากายเนาะเมืองเป็นหมู่บ้านที่บ่าวเตียงคำอยู่นี่แหละท่านผู้ชมเลยเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศช่วงยามแลงๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งมื้อนี้นี่รู้สึกว่าอากาศเย็นดีเนาะแล้วก็มีลมพัดแรงบ่าวเตียงคำออกไปไสบ่ได้ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศอยู่ในเมืองของตัวเองให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกัน นี่ก็สิเป็นในเทศบาลเมืองเนาะในตัวเมืองเมืองนากายนี่แหละ ซึ่งก็มีร้านค้าร้านขายเนาะเป็นร้านขายของอยู่ของกินที่พักที่อาศัยท่านผู้ชมเอ้ยมื้อนี้ก็เอาภาพบรรยากาศอยู่ตัวเมืองนากายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะเพราะว่าออกไปไสบ่ได้ออกไปบ้านอื่นบ่ได้ไปเลาะถ่ายภาพวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนเฮายังบ่ได้ท่านผู้ชมเอ้ยเนื่องจากว่าพยาธิโควิดระบาดในช่วงนี้เนาะเพิ่นก็บ่ให้เข้าบ้านเพิ่นบ่าวเตียงคำก็เลยเลาะตามตัวเมืองที่บ่าวเตียงคำอยู่นี่แหละให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเพราะว่ามี เอฟ ซี ถามบ่าวเตียงคำอยู่ว่าบ้านของบ่าวเตียงคำเป็นอะไรเนาะอันนี้แหละบรรยากาศบ้านที่บ่าวเตียงคำอยู่นี่เนาะพี่น้องบรรยากาศช่วงโควิดก็เงียบเหงาพี่น้องเอ้ยยามแลงๆนี่โอ้พิลึกอีหลีร้านค้าร้านขายก็เงียบเหงาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอีกมีบ่อนอยู่บ่อนกินยังอีกหลายร้านพี่น้องเอ้ยสิพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งนี่ก็สิเป็นร้านข้าวเปียกเนาะพี่น้องแล้วก็เป็นร้านอาหารตามสั่งนี่เนาะอยู่แคมทางเลยพี่น้องอันนี้ละบรรยากาศใจกลางเมืองนากายของบ่าวเตียงคำเนาะพี่น้องก็สิลักษณะแบบนี้แหละเนาะยังบ่สุดเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยสิพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งไปเติมอีก
วัน
นี่จะเป็นจ้ำเอ็นเนาะพี่น้องจ้ำเอ็นอยู่บ้านเฮาเพิ่นเฮ็ดขายทุกๆแรงเลยนี่อันนี้แม่นอีสังอันนี้
ทอดปลาในจ้าปลาแห้ง
ทอด ทอดปลาในผลิตภัณฑ์
ส่งห้าพันกีบ
ห้าพันกีบพี่น้องโอ้พอกินเนาะเพิ่นขายแคมทางนี่บรรยากาศยามแลงโอ้แม่ค้าเพิ่นก็มาเที่ยวเนาะออกมาชุมนุมกันยามแลงเพิ่นว่าป้องกัน
แม่ค้า
ทุกคู่ทุกคนก็ใส่ผ้าอัดปากใส่แมสบ่เนาะเพิ่นมาซื้อของกินเนาะอันนี้เนาะ
หาซื้อของกิน เอ๊ะ
นี่พี่น้องธรรมชาติโอ้ยามแลงงามอีหลี
ยืนห่างกันเม็ดหนึ่งสองเม็ดยาน
นี่จะเป็นจุดใจกลางในการค้าขายของเมืองนากายของพวกเฮานี่เนาะพี่น้องตลาดนี่แต่ว่าอ่าอันนี้จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าเนาะเป็นร้านขายเสื้อผ้าทางโซนเบื้องนี้เนาะเป็นจังได้ได้ขายดีอยู่บ่
ขายดีบ่มีแขกมีคนแน่
<laughs> ช่วงโควิดแน่เนาะ
โควิดบ่ว่าเลย
อ๋อร้านเพิ่นนี่ท่านผู้ชมเอ้ยกว้างใหญ่สมควรนี่เนาะเป็นร้านขายเสื้อผ้าเนาะเดี๋ยวบ่เตียงคำสิพาย่างลงไปเบิ่งภาพบรรยากาศการค้าขายตลาดสดเนาะทางด้านลุ่มอันนี้เนาะท่านผู้ชมอันนี้เป็นตลาดสดนี่อ๋อนี่ท่านผู้ชมเบิ่งสังเกตเบิ่งเพิ่นนี่เพิ่นเอาตามงบเนาะเพราะว่าถ้ามีงบน้อยเพิ่นก็ขายให้น้อยนี่เนาะเออ <laughs> นี่เนาะอันนี้แม่นเป็นเหล้าไหท่านผู้ชมเหล้าไหน้อยๆซึ่งว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเอาไว้เฮ็ดฮีตเฮ็ดคองเนาะเพิ่นจะใช้อันเหล้าไหตัวนี้ล่ะโอ้หมากไม้หมากตอกอันนี้ก็เนาะซื้อเอามาขายบ่พักนี่ <laughs> ปลูกเองบ่ซื้อเอามาขายอันนี้เป็นน้องสาวเนาะน้องสาวมาแต่คำได้อันนี้ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบเหงาเนาะเพราะว่าอ่าเกิดจากปัญหาโควิดดังที่ทุกท่านได้รับรู้นำกันนั่นแหละก็เฮ็ดให้ อ่าการมาเลาะตลาดก็บ่คึกคืนปานใดเนาะ ปกตินี่ถ้าบ่มีพยาธิโควิดนี่ เพิ่นจะอันน่ะจะเตรียมสถานที่ขายขายเครื่องเนาะกะเกียมบุญห่อข้าวนี่หลายขนาดท่านผู้ชมเลยแม่ค้ายิ้มใส่กล้องนี่แม่ค้ายิ้มใส่กล้องเนี่ยดังแล้วดังแล้วดังแล้ว <laughs> จะดังแล้วเด้อนี่เด้ออันนี้อันนี้แม่ค้านึ่งอันนี้ <laughs> ยังโสดอยู่ติ
แม่นแหละ
<laughs> โสดโสดเฉพาะแต่ตอนอยู่ตลาดนี่เนาะโสดเฉพาะแต่ตอนอยู่ตลาดนี่เด้อ <laughs> อันนี้
สบายดี
อันนี้อาเนาะอาฝากอย่างถึงไอ้น้องอยู่ทาง
สหรัฐบอก
สหรัฐอเมริกาเนี่ย
เออ เดี๋ยวนี้ช่วงนี้เกียมบุญเด้อ บุญห่อข้าวบุญเดือนเก้าเฮ็ดหาพ่อหาแม่ยิบมักเบงนี่
<laughs> อานะท่านผู้ชมหลังจากที่บ่าวเตียงคำพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งตลาดเมืองนากายแล้วบ่าวเตียงคำก็สิพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งวิวหน้าอ่างเขื่อนไฟฟ้าน้ำเทินสองเนาะเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งภาพบรรยากาศยามแลงๆอยู่ที่เมืองนากายเนาะว่าวิวทิวทัศน์อยู่ในเมืองนากายนี่เป็นจั่งใดเนาะท่านผู้ชมเนาะเวลาที่ท่านผู้ชมอยากมาเบิ่งมาสัมผัสวิวธรรมชาตินี่ก็สามารถติดต่อมาหาบ่าวเตียงคำได้เด้อซั่นก็บ่าวเตียงคำสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งภาพบรรยากาศยามแลงๆต่ออีกเนาะท่านผู้ชมเนาะเนาะท่านผู้ชมอันนี้แม่นเป็นภาพบรรยากาศยามแลงๆเนาะอยู่หน้าอ่างน้ำเทินนี่แหละเป็นซึ่งอยู่อยู่บ่อนนี้นี่มันจะเป็นสนามแข่งเรือเนาะทุกๆปีนี่ถ้าบ่มีโควิดนี่แถวนี้นี่จะเป็นบ่อนที่เมืองพวกเราใช้จัดงานแข่งเรือท่านผู้ชมเอ้ยบุญห่อข้าวบุญห่อข้าวนี่แหละอยู่เมืองเราจะจัดการแข่งขันเรือพายขึ้นเนาะซึ่งก็มันก็มีหลายๆเมืองเนาะที่มาแข่งอยู่เมืองนี้เนาะแต่ว่าสองปีผ่านมานี่ก็บ่มีบ่มีการจัดงานเลยท่านผู้ชมก็ได้แต่มาเบิ่งมาเบิ่งมาชมสนามที่เพิ่นใช้ในการแข่งขันนะเนาะมื้อนี้ก็มากับลูกชายเนาะเท่านี้สบายดีนะอ่าบรรยากาศชาวประมงเพิ่นกำลังกลับมาแต่หาปลาท่านผู้ชมเว้ยเดี๋ยวอยู่พุ่นละเพิ่นกำลังเอาเรือเอาแพมาก็สิเก็บภาพบรรยากาศยามแลงๆแบบนี้ล่ะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ นี่ก็เป็นเรือโดยสารเนาะที่เพิ่นใช้แล่นอยู่ในหน้าอ่างน้ำเทินนี่ ซึ่งว่าปัจจุบันนี้ก็ต้องได้จอดนั่นแหละเนาะเนื่องจากว่าเพิ่นมีแจ้งการบ่ให้แล่นรถโดยสารแล้วก็เรือโดยสารก็ถือว่าได้จอดไว้เป็นเวลาสิบสี่วันเนาะถ้าหากว่าบ่มีหยังเกิดขึ้นเนาะสภาพโควิดปกติก็คือสิได้แล่นตามปกติเนาะท่านผู้ชมมาแต่สิเด้ยใส่มอง
มาแต่นะ
เออก็เดี๋ยวไปใส่มองมา
ไปสองนะโอ้ยใส่หม้อใส่บ่ได้ลม
ลมเนาะลมสำนี้นี่ออกพุ้นนี่แห้งกระเต็กแล้วเนาะ
โอ้ ยข่อยมาเมื่อกี้นี่พื้นดำคลื่นคลื่น
ปลาตัว
เหือยุบลงจะลงไปเห็นหัวเหือ
นี่ไปตา
ขึ้นมาเลยปานขึ้นยนต์โยกขึ้นโอ้ยตายเลย
กลายว่าแล้วคันเหือใหญ่หนนะเนาะเหือโดยสารนี่ก็ยังพอแห้งละ
เออ แม่นละ
ไกลหนาเจ้า
พักข้อมือเลย
ฝากคลองหมู่นั้น
แม่นแหละ
อืม
ค่อยเห็น
<laughs>
เมื่อบ่ได้บ่เมื่อบ่ได้บ่จะมือคืนเด้โยบลงบ่ได้เห็นคนเฮือนขึ้นปานขึ้นยนต์
นั่นนี่เหรอเนาะหัวเหือเถอะเนิงแหละมา
เออ ค่อยจนว่าปานว่าขึ้นยนต์
<laughs> เป่าเพียงนะ
เอาหญ้ามาให้งัว
เออบ่อนนี้จะเป็นท่าเรือชาวประมงเนาะที่ว่าเพิ่นไปหาปลามาแล้วเพิ่นก็มาขายอยู่นี่ลมในนี้เสร็จแล้วแล้ว
เออบ่ได้
บ่บ่มีไผออกไปละอืม
ออกบ่ได้แล้ว
ได้ปลามากินอยู่บ่ <laughs>
บ่ได้เลยบ่ได้ไล่จักบาท <laughs> ล้ม
คิดว่าไปไล่มองบ่ไหวเนาะนี่ก็เป็นวิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านอุดมสุขบ้านที่บ่าวแตงคำอยู่นี่แหละที่เพิ่นมาแต่ไร่แต่นาเพิ่นเนาะซึ่งอาชีพส่วนใหญ่ของพี่น้องชาวบ้านอุดมสุขนี่ก็สิเป็นเฮ็ดอาชีพประมงท่านผู้ชมเอ้ยนานี่ก็สิมีน้อยเนาะมีน้อยคนที่ที่มีส่วนใหญ่ก็เฮ็ดอาชีพประมงหาใส่มองเพื่อเอาปลาเข้ามาขาย อันนี้เอามาใส่เหือบ่นี่มาใส่จักบ่
เออ
<laughs> หามก็เต็มที่เนาะจักสิบสามนี่เห็นนี้มันก็ทุ่นแห้งไปหลายเติบ
เออ
ยูขึ้นเลยบาดนี้อันนี้ก็เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งที่เราดำรงชีวิตอยู่ในหน้าอ่างน้ำเทิน
แต่มันบ่ลงก็ออกใส่บ่องหาปลา
อืมโอ้ระดับสองสามมือย่านบ่ส่งได้ออก
เออขนาดน้ำบ่หลาย
<laughs>
น้ำหลายแม่งโอ้
ขน้ำขึ้นกว่านี้อีกเต็กเนาะ
เออตอนนั้นมันฮอดพุ่นน่ะทางเข้า
เออแม่นละ
คืนเท่าใด
<laughs> อันนั้นท่านผู้ชมก็ในการมาพาท่านผู้ชมมาเบิ่งหน้าอ่างมื้อนี้ก็บ่าวเตียงคำเนาะก็สิได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะอดจะรอวันเสาร์จะมีคลิปภาพวิถีชีวิตที่บ่าวเตียงคำได้ไปถ่ายไว้ในอาทิตย์ก่อนเนาะก่อนที่จะมีพยาธิระบาดนี้มาหันบ่าวเตียงคำก็ได้อ่ากะเกียมไว้ละรอติดตามรับชมนำกันเนาะในตอนเย็นๆวันเสาร์ก็มาเบิ่งนำกันเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวเตียงคำขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมเข้ามาแล้วกดติดตามให้บ่าวเตียงคำแน่เนาะก็ฝากนำติดตามบ่าวเตียงคำแน่สำหรับมื้อนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนขอขอบใจ